ไม่ถ่ายตอนถ้าเอาสปอตไลท์ไปส่องจะเห็นไหม เราก็จับเราก็จับปูใส่กระด้ง เอาลูกน้องออฟฟิศมานั่งครับ <laughs> ใส่กล่องไป ร่วงอ่ะ พอไหม
ข้างหน้ามันห้อยอย่างนั้นนะ
อย่างเงี้ยมันก็จะถ้าถ้ามันมีก็จะลูบลูบไปอย่างนี้เลยนะแต่ถ้ามันมีตัวเนี้ยกันมาเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย ได้เลยถ้าตัวนี้มี อ่ะ เวลา
วิดีโอด้วยครับ
เยี่ยมเยี่ยม
หนึ่งสอง ครับ
อากาศดีมากครับ
โอเค
มากันเยอะๆนะ
มาเยอะๆนะคะ โอเคค่ะ สะอาด ห้องน้ำก็สะอาด
โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเอ็มครับ
ต้นน้ำครับ ผมคนศรีราชานะ
ผมกรุงเทพ
ครับ เชิญชวนครับ เพื่อนผมกรุงเทพมาที่นี่ครับ ซันตะเถนศรีราชา มีดีกว่าที่คุณคิด อากาศดี บรรยากาศลานสุดยอด
ห้องน้ำสะอาด
ครับ เดินทางไม่ลำบาก
ใช่ครับ
ครับ
แถมสแตมป์ในนั้นได้ด้วย
อ่า
สแตมป์ในสมุด
ในสมุดอุทยานมีสแตมป์นะครับ
ด้วยนะครับ
คุณมาได้เลย
อ่าใครอยากล่าล่าล่าแต้มอ่ะมาได้เลย ใช่
บรรยากาศในนี้ไม่ได้แออัดเลย เหมาะสมกับสายแคมปิ้งจริง
ครับ เชิญชวนเชิญชวนครับ เปิดเอาตั้งแต่ตอนเนี้ยยันปีใหม่ไปยันมกราเลยรับรองได้เจ้าที่นี่น่ารักทุกคน
ๆ เจ้าที่ดีมากเนี่ยเจ้าหน้าที่ยังทำงานอยู่เลย
ใช่ อืม
ลองดูแล้วกันว่าซันตะเถนศรีราชาชลบุรี เขาเขียวเขาชมพู่เนี่ย มีดีขนาดไหน
อ่า
ผมเป็นคนศรีราชามาประจำ
โอเคเชิญชวนครับ แค่นี้เดี๋ยวให้มาลอง
ขอบคุณครับ
นะครับในโอกาส ใกล้ถึงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ แล้วก็ณ เดือนนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่เรา เข้าสู่บรรยากาศของ หน้าหนาวนะครับ ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวชมพู่เราก็ได้ปรับเรื่องการท่องเที่ยวและการให้บริการกับประชาชนนะครับเนื่องจากว่าในพื้นที่เรามี ศักยภาพในเรื่องของการรองรับนักท่องเที่ยว สายแคมปิ้งนะครับหรือที่ชอบผจญภัย สู่อากาศหนาวนะครับ ณตอนนี้เราก็เริ่มมีการ ปรับปรุงนะครับเรื่องห้องน้ำ เรื่องบริเวณลานกางเต็นท์ รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆและความปลอดภัยนะครับก็จะเห็นได้ว่ารอบข้างเรานะครับก็จะมีการ ประดับไฟแล้วก็ มีการให้บริการเรื่องของ น้ำดื่มหรือเรื่องอาหารนะครับนักท่องเที่ยวท่านใดที่ อยู่ในละแวกนะครับ แล้วก็มีความสนใจ ไม่ต้องเดินทางไกลนะครับ ในช่วงปีใหม่ก็ขอเรียนเชิญ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ สนใจเข้ามาใช้บริการในพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่แห่งนี้ ขอบคุณครับ